กับเฮาเดินทางกลับสวัสดีภาพ
ครับสวัสดีครับ เอ้
โชคดีตลอดปีและก็ปีตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
พ่อพ่อลุงตู่คือเก่าครับตอนเช้า หลังจาก บรรยากาศเต้ยลาจบครับ
เมาอย่าขับง่วงอย่าขับนะจ๊ะ
พี่น้องกำลัง
เดินทางปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคน
ทยอยออกแล้วครับพี่น้อง
โชคดีโชคหมาร่ำรวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะครับ อ้าว คือหมาในเวลาสุกนะ สุดยอดเลยครับพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อที่มาให้กำลังใจแรงเชียร์สาวน้อยเพชรแพงอย่าง อบอุ่นครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับครับจบแล้วครับโอ้ย เวลาคนเหลือแม่นหน่อยครับพี่น้อง มักมวนเลยครับเพราะปกติกันครับเมื่อคืนนะครับ คนแนนสังกะสีเลยครับเมื่อคืนประมาณ สี่พันเขามาได้ประมาณสี่พันเลย เบียดกันอยู่ครับโอ้ ทีแรกนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยพอเด็กๆมาหน่อยดนตรีมันห่าวแล้วบัดนี้ ผมไม่มีใครนั่งนะพี่น้อง เต้นอย่างเดียวครับครับโยกอย่างเดียวครับ ไปแล้วไปแล้วครับจบแล้วหลังจากเมื่อนี้ก็ สิเดินทางเข้าบ้านครับพักผ่อนอีกสองมื้อแล้วก็ เดินทางต่ออีกกันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ว้าวเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนนะครับเด้อสุดยอดสุดยอดครับ เห็นเขาว่าสิตีกันตีกันกับบ่ตีแล้วล่ะพี่น้องนี่โอ้สุดยอดเลยครับม่วนเลยดิ นี่ทุกคนมันม่วนนะครับ พอนาซุกเก็บโต๊ะกันมาได้หลายบาทแล้วนะครับ เงินครับเงินเฮียครับ วันนี้เก็บเวทีไม่ค่อยรีบเร่งเท่าไหร่ครับวันนี้ครับเพราะว่า ไม่มีงานครับวันนี้กับพรุ่งนี้ไม่มีงาน หลังจาก วันนั้นเสร็จก็จะเข้าบ้านแล้วครับ เดินทางเข้าบ้านต่อ บาดนี้กันลุงตู่กระทาคลิปจะน้อยก็สิขออนุญาตเก็บเก็บ วิธีประดับได้บัดนี้ครับพี่น้อง
นั่งแต่เพียงเรื่องเช้าจนตีห้า
สุดยอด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 ครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังทยอยเก็บของครับ เจ๊ก่อน ไปได้มาขึ้นนี่ สัมภาษณ์สดนะตี
ออกมา
ตีกันบ่มาขึ้นนี่
บ่ลุกทุกสัน
ม่วนบ่
มวนกุ๊บ
เงินกรุ๊บ คนหลายบ่มาขึ้นนี่ บ่มีหม่องอยู่ โอ้สังกะสีจนล้นเลยครับว่าสี่พันกว่านี่
หลายสองเทีย
อาจารย์อีกสองเทื่อบ้าสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณดีๆครับ ในความต้อนรับดีๆ โอ้ ผู้สาวเมื่อยหลายครับเต้นเมื่อยหลายครับนั่งพักผ่อนแล้วครับผู้สาว
เอาม่อนเหรอ
ได้ออกมาบ่เมื่อคืนนี่
มีเงินมีเงินมีเงิน
กระเป๋าบ่เปิดรูปมาไหน กระเป๋า เอาไว้ผู้ใดล่ะ มีแบบประชาชนมาเนี่ยเบิ่งดูเปิดดู
มีเงินสองหมื่น
เปิดดูเผื่อว่ามีหยังกันบัตรประชาชนบัตรประชาชนให้เขาประกาศนะ
นี่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ ระเบิดไม่ระเบิด เปิดได้วะ
เอา
แวบ
มีเงินแสนเงินล้านบ่
ปอด
เปิดดูจะเป็นหลักฐานนะเดี๋ยวว่า ของของหายอย่างแน่มีบัตรประชาชนบ่ มีติ๊บบ่เป็นพันบ่แบ่ง
บ่มี บ่มีอย่างจักบาทเลยโอ
ครับผมอันนี้ก็ถ้าเป็นหลักฐานนะ
้ยก็บ่ได้ทิมเลย
เพื่อนว่ารักหันรักนี่ครับอันนี้คือเปิดเบื้องในคลิปของลุงตู่ได้ครับ <laughs> เอาโอเคเอาไว้ทีละเอาไว้ทีละ
โอ
ตัว้ใจมันถิ่มมาละมันถิ่มมาละมันมีอย่างสักอย่าง
ย
อ่า
ไม่พ่อบาทอ่ามัน
คุณนายก่อนติ๊บหลายว่ามาขึ้นนี่ ฮะ ติ๊บหลายว่ามาขึ้นนี่ ได้ติ๊บหลายว่ามาขึ้นนี่
บ่ออกมา
บอกมาอีกแล้ว
นอน
เข้าบ้านพักบ่เนี่ยหรือสิกลับบ้าน
เอาของไปลงเลย
ขอไปลงบ่กินจุ
ให้เจ้าซ้อมเด้
กินจุเนื้อก่อนนะอืมเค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 
ซ้อมเต้นซ้อมหยัง
เออของไหนที่สำรวจก็ต้องเอาลงซ่อมวันสองมื้อครับพี่น้อง ตัวใดมันบ่ดีก็ซ่อมแซมซะก่อนครับ ไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีต่อพี่น้อง สุดยอดแล้วครับผมมีคนตีกันยี่ดีครับเมื่อคืนนี้ครับ ถึงว่าสิ ได้เลิกหกทุ่มอยู่แล้ว โอ้ม่วนบ่ครับม่วนบ่ม่วนบ่
ม่วน
น่า หัวหน้าโรเบิร์ต ไปโบกรถให้จะได้เสียรถออกได้จะหน่อยนี่นะ
ออกก็ได้เด้
โยกยากจะแน่นะ
เราอย่างขนาด
เดี๋ยวต้องต้องไปเบิ่งซอยกันเด้อ
ไม่รู้ลงไปอะไรปันใจด้วย
ครับแผนกแต่ละแผนกกับแผนกครับแยกย้ายเก็บของแล้วพี่น้อง หมอกลงแล้วทางหลังพิธีนะครับหมอกเริ่มลงแล้วครับ น้องนางหางเครื่องเก็บของแล้ว สุดยอดสุดยอดไปตามมาโลกอย่างนี้ครับเนี่ยคนจ้างกันไปตามมาจ้างอย่างนี้หรอครับพี่น้อง ผมฟังมวลนะมันมีคนตีกันให้ความร่วมมืออย่างดีครับ วันนี้หวยออกฝันดีหรือยังครับ ไม่ได้ฝันอะไรเลยบ่ <laughs> มันมานมันมานครับวันนี้มันมานครับ โอ้ เอาไปเลี้ยงลิงทั้งได้นะครับคือเป็นวีนะครับนี่
ควายดิบ
อันผู้ใดกันมาคนเลี้ยงลิงลิงนะครับ คนเลี้ยงลิงมุ่งเข้าผู้ใดคนเลี้ยงลิงเนี่ย โอ้อันคนเลี้ยงสร้างคุณจ้าง <laughs> เสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็แต่สิเดินทางได้พอยุดไว้เลย อืม
ลูกคือบอกขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ อีบานไม่ก็อย่างมาก
นะ
เอ้า
ป้าหน่อยมันก็นอนตายคลอแล้ว <laughs> มันเป็นคนรักกินของมันมาตื้นแล้วบ่ดิ เป็นไง หนาวไหมเนี่ยหนาวไหมเนี่ย <laughs> พี่ต้นอันนี้พี่เรื่องสร้างครับมาไหมเมื่อคืนเนี่ย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่สี่ห้าพันนะไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าว่าโอ้รายการเป็นหมื่นนะครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศครับกำลังเก็บของเก็บแผงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อ หลังเวทีครับพี่น้องครับ อืม เอาเอาจะน้อยนะครับให้มันทอดสิบนาทีกันเป็นจังว่างนะพี่น้องได้มันได้คลิปหนึ่งครับ เพลงวัดนะครับ จ้าหรอพ่อพ่อพญานะจ้าหรอพ่อพญานะ จ้าหรอพ่อ <laughs> เราจะคลิปเลย <laughs> เออ เอาจะน้อยครับพี่น้องก็จะเก็บของให้มันได้สิบนาทีก่อนครับ
โอ้ยของหนังอยู่ซื่อๆอยู่
ไม่เหียนเลยกลางเมืองละสามสี่เส้นเหมือนไม่เหียน
โอ้ยเว้าหลายบ่ได้ดอก
ไปประชุมเขาบ่มาขึ้นเจ้า
รุ่มจ้า
<laughs> บอก
ตำหนิพอแล้ว
พระเอกเขียนคู่กับไปพระเอกเขียนนะ
ครับ
สิคู่กับไป
ก็ กลางครูก็เต้นพระเอกกูนี่แหละครับ
<laughs> บ่ได้จับคู่กันบ่
กลางคู่กันคือเก่าครับ
โอ้
ครับ
ครับได้การได้การมานบ่ครับเมื่อคืนมานบ่
บ่ค่อยหมานหรอกครับ อั่นลุงตู่มาที่มัน
โอ้ บ่คือกรุงเทพบ่ครับ
บ่แม่นบ่ค่อยมีชื่อมีเสียงคือหมู่เพิ่นบ่ค่อยมีคนรู้จัก
โอ้ บัดลงเฟซลง LINE มันก็เต็มข้อเต็มพวงมาลัยหลายแท้
อันนั้นมันก็โดนโดนเทื่อหนึ่งเนาะคือจั่ง้เปิดวงปิดวง
โอ
ไม่
โอ้
อย่างเช่นว่าช่วงไปกรุงเทพพิเศษจั่งซี้
ครับ
ก็พี่พี่แม่แม่เพิ่นก็สิให้กำลังใจเนาะ
ครับผม
คันคือจั่งเรามางานเรื่อยเรื่อยจั่งซี้มันก็ ก็ตามบุญวาสนาและบารมีที่มาพ้อ คันไปบ้านใดพ้อพี่น้องก็ได้ร้อยสองร้อย
ครับ
คันพี่น้องหลายก็ได้เป็นพันอยู่
มีงานเข้าอีกบ่มื้อนี้ครับหรือว่ากลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ
โอ้เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อพี่ครับ
ครับ
ครับผม
จั่ง จั่งมามื้อนี้บ่มีพี่น้องเลยก็ทะลุเป้าอยู่ดอกสี่สิบบาทอยู่
<laughs> ว่าเป็นตาสิโตน <laughs> ขอบคุณหลายครับอืม
ครับ ขอบคุณลุงตู่ครับ
ครับผมอันนี้พระเอกโบ้บ่นี่โอ้หล่อเว้ยแต่งหน้าจำบ่ได้เลย
บ่แม่นบ่แม่นโบ้ธรรมดาเดะลุงตู่
โบ้หยังครับ
โบ้เบ้ครับ
โบ้ <laughs> โบโบ้โบเบ้เหรอ
เอ้า ก็ได้หลายโบ้เนาะ โบโบ้ โบเบ้
อืมสีสันเล็กๆน้อยๆครับ
เพราะ ฮะ
ผู้ใดล่ะ
เพลง
เออสวยครับสวยอ้อสุดยอดสุดยอด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับผมอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวลุงตู่ขออนุญาตไปเก็บ
เห็นว่าน้อง
ของก่อนครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งกันแล้วเบิ่งแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงครับมื้อนี้ก็หวยออกครับขอให้ถูกหวยสุผู้สุคนนะครับเด้อมันๆครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ครับผมแนะนำชื่อหน่อยครับครับน้องฝ้าย
ไปพี่น้องลำเลื่อยลำเลื่อยคือกันค่ะพี่น้องค่ะให้หมอลำจะได้เอามาได้มาแถมหมอลำ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ